มันเป็นอะไร เฮ้ย เห็นภูเขาไม่ได้ เห็นบันไดไม่ได้ มันจะต้องอยากรู้ ว่าข้างบนมีอะไร แล้วเหนื่อยไหม อีกแล้ว เราอยู่ที่ บ้านหงาว เราคือผู้พิชิตภูเขาหญ้า ข้างบนนี่มีพระพุทธรูปนะครับ สวยงามทีเดียว อันนี้เป็นสองบรรยากาศ ข้างทางนะครับ เรามาขี่รถเล่นนะ ก็ร่มรื่นนะครับ สบายๆ อันนี้เรามาถึงนะครับ จุด แลนด์มาร์คแลนด์หนึ่งนะฮะแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่เรียกว่า ภูเขาหญ้านะ นี่เลย แปลกดีแฮะ เขาบอกว่าขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะ มันไม่ใช่ภูเขาหัวโล้นใช่ไหมมันเป็นภูเขาหญ้าใช่ไหม นะรถไปเต็มเลย เดี๋ยวเรา มันเป็นพื้นที่ของกองทัพอากาศนะครับ จะล้มไหมเนี่ย เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแบบเต็มๆก่อนนะภูเขาหญ้าภูเขาหญ้า เป็นอย่างนี้เลย แสงมา เป็นแลนด์มาร์คนะฮะ ขึ้นไปยังไงครับบนนู้น ลองดูไหม โอเคทุลักทุเลน่าดูเลยครับลองดูดีกว่า แล้วเจอหยาแล้วมา เร็วเร็วเร็ว นี่ พี่หมีเจอเบิ้ลแล้วครับ เจอคู่แข่งแล้วนะ ตอนนี้เราก็ พิชิตเขาหญ้าสำเร็จแล้ว เขาหญ้านี่ตกอยู่ตรงกันข้ามกับนู่นเลยนะน้ำตก หงาวนะครับน่ะเห็นไหม น้ำตกที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวนะครับ อยู่ตรงกันข้ามเลยนะทั้งสองเส้นเลยนะ นะครับแต่เราไปต่อไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าสเตอร์เราเบาบางมาก ต้องไปเปลี่ยนสเตอร์ใหม่นะครับ หนึ่งลูกพิชิตผ่านไป นะ นี่ นะครับแต่ลูกสอง กับลูกสามเนี่ยไม่ไหวครับไม่ไหว เพราะว่ากำลังเครื่องเราไม่พอครับ ต้องกลับไปโมใหม่นะนี่ยอมรับเลยนะครับก็อย่าไปฝืนมันครับ เอาเท่าที่ได้พอ ฟากหนึ่งของภูเขาหญ้านะครับก็จะเป็นนี่ ภูเหงาดาวดึงส์ นะครับให้เราไปพิชิตกันบันได343ขั้น <laughs> ขำๆนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะฮะ มาลอกการบ้านพี่หมีได้นะครับ ไปดูกันนะฮะมีอะไรบ้างเอาให้หมด เอาอีกแล้ว <laughs> เห็นภูเขาไม่ได้ ต้องเดิน ต้องพิชิต ต้องอยากรู้ ข้างบนมีอะไร เห็นภูเขาไม่ได้ ที่นี่คือ ภูเขาหญ้า เพื่อ ความทรมาน เราก็ยังคง เดินกันต่อไป ข้างบน นี่มีพระพุทธรูปนะครับสวยงามทีเดียว นะครับก็ใครดูอยู่ขอให้ รวยปังๆเฮงๆนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะครับ เราคือผู้พิชิตภูเขาหญ้า จังหวัดระนองอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> อีกหนึ่งลูก <laughs> ทำไมเนี่ยเป็นไรเนี่ย เห็นภูเขาต้องพิชิตอยู่เรื่อยเลย นะครับเราอยู่ใน สะพานชมวิวนะ ที่ หมู่บ้านหงาว นะครับ บรรยากาศบอกได้เลยว่า ดูดีนะดูดีมาก นะครับนั่นก็คือสะพาน นะครับภูเขาหญ้าดาวดึงส์นะที่เราผ่านมาสักครู่นี้ พิชิตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบทุกอย่างแล้ว เรากลับไปดาวอุทยานนะครับวันนี้ นะตรงนู้นคืออะไรไปดูกัน นี่คือสะพานที่สวย อีกมุมมองหนึ่งนะครับทำทางขึ้นมา เป็นบันไดวนนะ ที่ เรามาเที่ยวเมือง อย่างดีเลย สุดยอดจริงๆนะครับนี่ ด้วยรถเล็กหนึ่งคันไปไหนก็ได้นะ สวัสดีนะครับเราทีมแอดเวนเจอร์ เมื่อกี้ฮักใช่ไหม กัปตันอเมริกาสไปเดอร์แมนเฮ้ยเฮ้ยเดดพูลนี่ไม่ใช่เดดพูล ซูเปอร์แมน ไอรอนแมน และ แบทแมน เขามาทำอะไรกันครับ